สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ วันนี้มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มีอาหารอยู่สามอย่าง อาหารอยู่สามอย่างอีสานบ้านเรานะคะ ก็จะมี ทอดปลาเนื้ออ่อนนะคะ ทอดปลาเนื้ออ่อนแดดเดียวที่เราไปตากไว้นะคะ ปลาเนื้ออ่อนอร่อยอร่อยหอมหอมนะคะ ค่ะ อันต่อมาก็จะเป็น หมกเขียดค่ะ เขียดทรายค่ะ หมกเขียดทรายใส่หม้อ หมกเขียดทรายเครื่องเยอะๆนะคะ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็น ต้มปลาช่อนนะคะ ต้มปลาช่อนหรือแกงปลาช่อนนี่แหละค่ะ แล้วแต่ ทางไหนเขาจะเรียกกันนะคะ ที่เราทาน เมื่อวานนี้นะคะ ใส่มะรุม ปลาช่อนใส่มะรุม แล้วก็ทอดปลาเนื้ออ่อนนะคะ พร้อมกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มีนะคะ พร้อมทานกับข้าวเหนียว ค่ะ ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้ามาทานด้วยกันค่ะ มาชิมรสชาติดูของอีสานบ้านเรานะคะ ใครยังไม่เคยทาน มาทานดู มีทั้งของแห้งของ ต้มของ อะไรหลายอย่างนะคะ มาชิมดู มาเลยค่ะ วันนี้อาหารสามอย่างผักไม่มีนะคะ ผักไม่มีเพราะว่าเรา แกงใส่ในปลาแล้ว แล้วก็หมกหม้อใส่ในเขียดแล้ว มีผักพร้อมนะคะ วันนี้ มาเลยค่ะ คนไหนคิดเมนูอะไรไม่ออกมาลองทานดูนะคะ มาลองทานดูทำดู รสชาติก็แล้วแต่คนชอบนะคะ รสชาติก็แล้วแต่คนชอบ ค่ะ อย่าลืมนะคะ คนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กับยายวัลย์น้องนุ่น ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ